ครับตอนนี้ก็ของที่จะเตรียมขาย ที่เมเจอร์นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นวิงแซบนะครับ แล้วก็ ตัว ไม่มีกระดูกนะครับแล้วก็ ตัวสะโพกนะครับตัวนี้ก็ เราเอากระดูกออกมาแล้วนะครับชิ้นละสามสิบบาท แล้วก็มีอกนะครับอกนี้จะบ้างเหมือนปลาหมึกนิดนึงเพื่อให้ เอ่อทอดง่ายแล้วก็ มีน้ำหมักซึมเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเตรียมผักไว้ที่จะยำ มีอุปกรณ์เครื่องมือยำทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าหลังจากที่ เราขายเสร็จแล้วเนี่ยไก่จะหมดไหม นะครับ อันนี้เป็นผงวิงแซบนะขายดีมากครับ ชิ้นละสิบสองบาท ต้องบอกลูกค้าว่า สามชิ้นสามห้านะฮะลูกค้าก็จะ ซื้อทันทีแต่ถ้าไม่บอกลูกค้าบอกแค่ชิ้นละสิบสองเนี่ยลูกค้าก็จะเอาอันหนึ่งสองอันประมาณนี้ครับ